เปิดชีวิต พลพล พลกองเส็ง เข้ากรุงเทพเงินติดตัว 700 บาท เข้ากรุงเทพเงินติดตัว 700 บาท เปิดชีวิตพลพล พลกองเส็ง เกือบหลงผิด คิดสั้น ไม่มีเงินเรียนหนังสือ ชีวิตกินแค่มาม่า ถ้าไม่ได้เป็นนักร้อง คงเป็นโจร ช่วงชีวิตสุดลำบากของพลพล รับเงินเดือน 2,350 บาท เคยเห็นคนดังหลายคนถูกสื่อถามว่า หากไม่ได้เป็นดาราเหมือนในวันนี้ คุณคิดว่าคุณจะเป็นอะไร ซึ่งคำตอบของพลพล พลกองเส็ง อาจจะทำให้ทุกคนตกใจ เป็นเวลากว่า 22 ปีแล้ว ที่นักร้องดังอย่างพลพล พลกองเส็ง เจ้าของผลงานเพลงฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ยังยิ้มได้ ตาแดงๆ คนไม่สำคัญ แค่มี ชั่วฟ้าดินสลาย คนเดินถนน โลดแล่นอยู่ในวงการ แม้จะมีนักร้องเกิดใหม่เป็นจำนวนมาก แต่ผลงานของเขาก็ยังอยู่ในใจของผู้ฟังเสมอ ซึ่งกว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ก็ไม่ง่ายเลย เปิดใจเกี่ยวกับชีวิตก่อนที่จะมาเป็นนักร้องว่า เขาเคยลำบากมากๆ จนคิดว่าจะไปเป็นโจรปล้นธนาคารเลยทีเดียว เห็นว่าเข้ากรุงเทพมามีเงินติดตัวมาแค่ 700 บาท จริงครับ ตอนนั้นไปเป็นครูพละสอบผ่านแล้ว แต่ไม่มีเงินไปรายงานตัว ซึ่งมันต้องจ่ายค่าเทอม ค่าเรียนแล้ว ซึ่งมันไม่มี แต่เผอิญเพื่อนต่างโรงเรียนแล้ว จะมาเป็นครูสอบอยู่ดุริยางค์ทหารบก เป็นอัตราแทนนายสิบ ถ้าสอบได้ก็คือทำงานเลย รับราชการเลย มีเงินเดือนเลย มันก็ตรงทางที่เราอยากเป็น คือได้เป็นนักดนตรีด้วยและได้เงินด้วย เป็นข้าราชการด้วยก็เลยตัดสินใจมาสอบกับเขา แสดงว่าก่อนหน้านี้ฐานะทางครอบครัวไม่ได้ร่ำรวย อย่าบอกว่าไม่ได้ร่ำรวย ไม่มีเงินเลย จนเลย ตอนนั้นลำบากขนาดที่ว่ากินบะหมี่สำเร็จรูปยังร้องไห้กับครอบครัวเลย มันเป็นความอัดอั้นตันใจ เหมือนตอนเด็กมากกว่า ไม่ได้คิดว่าทำไมจนขนาดนี้ ไม่ใช่ไม่ได้คิดเลย แต่นึกถึงว่าทำไมต้องกินแบบนี้ทุกวัน ทำไมบ้านเราไม่ลืมตาอ้าปากเหมือนคนอื่นบ้าง